กระบะเข้าใหม่ฉายาเจ้าพ่อตลาดวาย
นิสสัน Navara เอ็น พี สามร้อย Black Edition
ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยต่ำผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น
ที่สำคัญแต่ละคันไมล์น้อยสุดๆ ส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ
ค่ะกับพี่โอ๊ตคนดีคนเดิมกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะวันนี้เรามีอะไรมาให้ท่านผู้ชมดูคะพี่โอ๊ตวันนี้
บอกเลยว่ารถที่เราเอามารีวิววันนี้นะ ต้องถูกใจลูกค้าแน่นอนนะสาวกนิสสันนาวาร่าเนี่ยไม่ควรพลาดเลยด้านหลังเราเลยสามคันสามสีเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะนาวาร่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
Black Edition เกียร์ออโต้ปีสิบเก้า
สุดๆโอ้โห
โอ้แต่ละคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆอ่า
ไมล์น้อยแล้วก็ราคาถูกมาก
ถูกต้อง
ช้ำน้อยมากทั้งภายนอกภายใน
ถูกต้องครับเรียกได้ว่ารถแบบใช้งานน้อยนะไมล์แบบหลักหมื่นนะและที่สำคัญผ่อนเริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้น
โอ้โหสุดคุ้ม
รายได้ไม่ต้องเยอะก็เป็นเจ้าของได้นะครับใครที่กำลังมองหานะต้องการรายละเอียดตัวรถต้องการสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะเบอร์ด้านล่างติดต่อเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ย้ำช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะช่องทางทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook นะฮะ Instagram TikTok นะครับหรือเบอร์ที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่ติดต่อมาได้หมดเลยถ้าสนใจรถเดี๋ยวเราสามคนดูแลเอง
ได้ ใช่ค่ะ ได้โอเคพี่โอ๊ตคนดีคนเดิมและน้องจ๋าพี่ยนต์มาพี่โอ๊ต
อืม
เราไปดูคันแรกกันดีกว่า
ไป
นะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะของเรามีให้เลือกนะคะทั้งสามสีเลยนะพี่โอ๊ตทั้งสีดำ
ครับ ใช่ ดำ สีแดงสีขาว
แดง ขาว อ่า
เอาเริ่มที่สีดำก่อน
ใช่ค่ะพี่โอ๊ต
นะสีนี้ก็จะดุดันหน่อยเพราะเป็นสีดำนะฮะคันนี้เป็นตัวรุ่นอะไรนะ
ค่ะ
สองจุดห้า อีแอล
สองจุดห้า อี แอล ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่โอ๊ต
อ่า ปีสิบเก้า
ขายดีมาก
ครับ
ค่ะ
คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะรู้สึกว่าป้ายอะไรยังไม่ได้ทำปรับสภาพอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะนี่ยังป้ายเดิมๆอยู่เลยนะทะเบียนกรุงเทพนะรถทะเบียนกรุงเทพนะครับรถสวยๆอันนี้รอรอปรับสภาพรู้สึกว่าเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานก่อนเราจะรีวิว
ถูกต้องใช่ค่ะเพิ่งเข้ามาเลยเพราะว่าคันนี้ได้ปีอะไรนะพี่โอ๊ตคันนี้นะปี
นะ เก้า
สองพันสิบเก้า นะคะได้สีดำ
อ่า สีดำเกียร์ออโต้
แล้วก็เกียร์ออโต้อุ้ยไม่เท่าไหร่นะคันนี้ไม่แค่
อ่า น่าจะสามหมื่นนะคันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูรายละเอียดดีกว่าเดี๋ยวให้จ๋าพาดู
โอ้โห อ่ะ ใช่ค่ะพี่โอ๊ตมา
ภายนอกภายในเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพเป็นยังไงนะมันอาจจะเลอะๆหน่อย
อ่ะ ธรรมดา
นะต้องบอกเลยว่านาวาร่าเนี่ยเขาเป็นรถรุ่นที่แบบเดี๋ยวตัวรุ่นเนี้ยเขาให้ออปชั่นฟังก์ชันเขาแต่งองค์ทรงเครื่องมาให้ครบมากๆนะ
อ่า ใช่ค่ะพี่โอ๊ตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้เป็นตัว
นี่
อี แอล แต่เจ้าของเดิมนะคะจะจัดให้ดูก่อนค่ะพี่โอ๊ตเขาใส่กรอบนะคะคันนี้ได้กรอบไฟนะคะที่สังเกตนะสามคันเนี่ยจะมีคันนี้คันเดียวนะพอมาพร้อมโลโก้
อ๋อ อ๋อ
Navara เอ็น พี สามร้อยนะพี่โอ๊ตไฟอะไรนะ
ฮะ
Daytime Running
อ่าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์
ค่ะ
เขาใส่กรอบนะนี่ถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะไม่กรอบใช่ไหม
คนละกรอบพี่
อ๋อนึกว่าหมูกรอบ
ไม่ใช่คนละกรอบนะอันนี้ขอบโคมหน้านะ
อ๋อ
แล้วก็กระจังด้านหน้าสีดำเหมือนเดิมค่ะพี่โอ๊ตนะคันนี้
อ๋อสีดำนะก็คือรุ่นนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลยจะเน้นโทนสีดำ
ใช่แล้วค่ะพี่
นะนี่ดำเงานะตกแต่งโทนสีมานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือด้านหน้าการันตีไม่มีการชนหนักมาแน่นอน
รับประกัน
นะที่เห็นนี่คือ part เดิมหมดเลย
ใช่ค่ะอ่ะ
นะนี่นี่นี่
มาดู
ไหนๆก็เดี๋ยวพูดถึงด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อย
โอ้โห เราลุยห้องเครื่องกันก่อนเลยวันนี้นะคะ
ลุยห้องเครื่องก่อนเลย
ค่ะ
อ่ะ
คือขายดีมากพี่โอ๊ตเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นรถแบรนด์รองที่ราคามือสองเนี่ยร่วงมากๆนะ
นะราคาไม่แรง
ราคาไม่แรงได้รถสภาพป้ายแดงไว้ใช้งาน
นี่อันนี้เราจะไม่ปรับสภาพนะครับแต่รายละเอียดที่เห็นนี่คือเดิมๆหมดเลยนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
นี่ทั้งเครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับคันนี้คานหน้าต่างๆเดิมหมดหัวน็อตไม่ขยับ
ใช่ค่ะพี่โอ๊ต
นี่ดูรายพวกรายละเอียดพวกนี้
ขนาด ขนาดเครื่องยนต์แบบว่ายังไม่ล้าง ยังไม่ได้สปาเนาะเราก็กล้าเอาให้ลูกค้าดูวันนี้ก็ให้รีบตัดสินใจกันไว้นิดนึง
อ่าใช่ ต้อง ถูกต้องนะครับใครเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะมีสามสีให้เลือกเลยชอบสีไหนชอบคันไหนเลือกคันนั้นนะเบอร์ด้านล่างติดต่อมาเลยนี่โครงสร้างสวยมาก
อืม
หัวน็อตไม่มีขยับนะฮะอันนี้การันตี
สวย ไม่ขยับ การันตีค่ะพี่โอ๊ตเพราะว่าถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ถ้ารถไม่เดิมไม่เกรดเอเราจะไม่นำเข้ามาเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะนี่อ่ะไปดูดูดูภายในกันหน่อยดูภายในกันหน่อยไป
อ่ะ อ่าโอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหัวงับกระโปรงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฝากระโปรงงับศีรษะค่ะพี่โอ๊ตเป็นห่วงเป็นห่วง
งับเลยนะ อ๋อโอเคเมื่อกี้อะไรอะไรอะไรโป๊กโป๊กนะ ไอ้อะไรโป๊กโป๊กอ่ะก่อนก่อนดูภายในเอ้ยดูยางหน่อยยางยางคันนี้ได้ยางปีเลยนะ
เออ เออ อ่า คันนี้นะคะพี่โอ๊ตยางเนี่ยจะมาพร้อมรถเลยนะคะเป็นยางปี
อ่ะฮะ
สองพันสิบเก้า ได้ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเก้า นะคะ เป็นแม็กอัลลอยสีดำเป็นของ standard โรงงานเฉพาะรุ่นนะคะพี่โอ๊ต
ครับ
นะคะ ต่ออ่าคันนี้ต่อมานะคะ มาดู ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ ใต้ซุ้มล้อพี่โอ๊ตเดี๋ยวหนูให้น้องเขาตากล้องเขา pan ก่อน ใต้ซุ้มล้อเนี่ยลูกค้าสังเกตเลยลักษณะตัวน็อตต่างๆนะคะ ก็จะไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยดัดแปลง ไม่มีรอยแกะของน็อตนะคะ ตรงนี้
นะฮะ
ให้ลูกค้าเห็นชัดๆเลยค่ะพี่โอ๊ตนะ
นี่นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับตัวรุ่นนี้นะลายสาดโคน Black Edition
อื
นี่นี่มีมีทุกคันถ้าเป็น
ม
Black Edition นะแล้วก็พวกแถบพวกเนี้ย แถบค่าสีส้มนะอันนี้ก็ไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะสภาพสมบูรณ์
ใช่
คือรถแค่มันยังไม่ได้ล้างเฉยๆมันก็จะมีคราบฟงคราบฝุ่นแล้วพวกนี้นะเนี่ยพวกลวดลายอะไรอยู่ครบหมดเลย
ใช่ค่ะ อืม แล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ
นะ
ตัว อี แอล หรือว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้กล้องอะไรนะพี่โอ๊ต
ต้อง
กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง
อ่า
มีทั้งข้างหน้า
ใช่ใช่
ซ้ายขวา ด้านหลัง เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตเนี่ยนะคะ สตาร์ทแล้วก็ ให้ดูนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันภายในนะคะ เนี่ยฟังก์ชันภายในพี่โอ๊ตพาลูกค้าดูได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้เสียงเครื่องยนต์แน่นมาก นะฮะ ไมล์แค่สามหมื่นเองคันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะนี่ลองมาดูเลขไมล์ก่อนไมล์แค่สามหมื่นนะไมล์สามหมื่น
ค่ะ
ไมล์แท้นะสามหมื่นเห็นไหม
ไม่กอใช่ไหมพี่โอ๊ต
ไม่กอเราขายตามนี้เลย
อ่า
ไมล์สามหมื่นอ่ะแล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction แบบเต็มระบบเลยนะ อ่าและที่สำคัญอย่างที่บอกไปคันนี้ได้จอ
อืม
touch screen นะครับถ้าไม่ใช่ อี แอล จะไม่ใช่จอแบบนี้
จ้ะมันจะเป็นตัวธรรมดา
นี่ ใช่ได้จอมาด้วยนะก็คือพวกโหมดฟังก์ชันพื้นฐานอะไรพวกเนี้ยมันเชื่อมต่อได้หมดเลยนี่มีกล้องมีกล้องให้ดูด้วยนี่กล้องรอบคันเห็นปะมีโหมดให้ดู
ค่ะ หูฟังก์ชันเขาให้เยอะนะ
นะ เออเขาจัดเต็มจริงนะสำหรับคันนี้
คุ้มนะ
นี่กล้องมองหลังก็มีมีเส้นบอกระยะด้วยนะครับ นี่น่าใช้น่าใช้นะตัว อี แอล แล้วที่สำคัญเนี่ย เป็นเกียร์ออโต้
นั่นแหละสำคัญหายากอยู่เด้ออ่า
นี่เกียร์ออโต้ด้วย นะครับอืมน่าใช้สุดๆไมล์น้อยเกียร์ออโต้ออปชั่นฟังก์ชันเต็มนะครับ
อ่า
ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
คันนี้ราคาห้าแสน สองหมื่นเก้าพันบาท
เท่าไหร่นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ค่ะพี่ เป็นด้วยสีดำด้วยนะ หนูพูดราคาถูกใช่ไหมเพราะว่ามันหลาย
อืม เอ้ยห้าแสนสองหรือห้าแสนสามห้าแสนสาม
อ่ะห้าแสนสามเหรอ
ห้าสามเก้า
อ๋อห้าสามเก้าเอาแล้ว
เออคันนี้ห้าสามเก้า
เออจำราคาผิด
อันนี้ห้าสามเก้าเนี่ยเนี่ยเราขายรถเยอะก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า เออนะ
นะห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทนะจ๊ะจ๋า
ผ่อนถูกจังเลยค่ะพี่ อันนี้ไม่ต้องดาวใช่ไหม
ถูกต้อง โอ้จัดฟรีดาวได้เลยยอดจัดล้นปีสิบเก้า
ค่ะ
นะเนี่ย
อ่าสวยๆนะวันนี้
นี่ดูภายในแล้วพวกกระบงกระบะท้ายนี่ก็มีตกแต่งขอบท้ายมาให้เมื่อกี้มีกล้องเปิดให้ดูแล้วมีกล้องด้านหลังใช่ไหมมีกล้องล็อกท้ายได้ด้วยคันนี้
นี่ อ่า ใช่ อ่านี่
แล้วก็ฝาท้ายนะรถยังไม่ได้ล้างขออภัย
สภาพเดิมๆ
แต่ว่าดูแล้วไม่ได้บรรทุกของเยอะแน่นอนเพราะว่าไม่มีร่องรอยการบรรทุก
อือฮึ
มีแค่คราบเลอะเฉยๆนะ
สวยมาก
โครงสร้างด้านท้ายนะครับเดิมๆการันตีไม่มีชนทั้งคันนะทั้งคันเราการันตีเลยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้ไม่มีเราการันตี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่โอ๊ต
ว่ารถคันที่เห็นอยู่นี้คือรถเกรด A
เกรด A นะ
มั่นใจได้เลยนะอ่านี่คัน
ค่ะ นานๆเข้ามานะเกียร์ออโต้สี่ประตูแล้วได้ตัวท็อปนะ เอฟซีแล้วก็ไมล์น้อยรีบคว้าไว้เลยเนาะ
ถูกต้องนะ ครับย้ำอีกทีหนึ่งนะห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น
โอ้โห
รีบติดต่อเข้ามานะ
รู้สึกว่าหนึ่งในสามคันนี้จะได้ส่วนลดอีก สองหมื่น บาทนะ แต่เป็นคันไหน
เฮ้ย อ่านั่นสิ
แต่เป็นคันไหนดูคลิปให้จบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นคันไหนมีส่วนลดอ่ะมาดูกันต่อคันที่สอง
อ่า ค่ะ คันที่สอง
คันนี้
รถสีไม่แดงไม่มีแรงขับวันนี้นะ
ถูกต้องนะครับ
คันนี้
ไปคันนี้
ได้แดงดำนะ
ถูกต้องตัว
ตัว
Black Edition แดงดำ
เป็นตัว อี แอล เหมือนกัน
ใช่เป็นตัวรุ่น อีแอล
นะคะ คือเออหนูเพิ่งสังเกตนะเมื่อกี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฉลยให้ลูกค้าฟัง สามคันนี้นะคะ มันมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่จุดหนึ่งนะ
จริงปะ
อ่ะคันสีดำพี่สังเกตนะคะ พี่ดูคิ้วซุ้มล้อสิ
อืม
อ่า ตัวนี้มันจะเป็นแค่โป่งขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้มันจะเป็นโป่งขึ้นนะคะ
อ่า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 
อ่า แล้วแต่คนชอบนะคะ มันจะเป็นโป่งคิ้วซุ้มล้อ แต่ว่าถ้าเป็นคันนี้มันจะเป็นแต่งเพิ่มขึ้นมา
ตกแต่งเพิ่มขึ้นมา อ่าฮะ
นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะบางที
เออแต่ก็สวย
สวยคนละแบบ
แต่ก็สวย
ค่ะ อ่ะ
อ่ะมาดูกันต่อคันสีแดง
อ่า คันนี้
คันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะต่างกันแค่สีรถปีเดียวกัน เหมือนกันเลย
ต่างกันแค่สี
ใช่
ต่างกันที่ไมค์
ต่างกันที่ไมล์แล้วก็ราคา
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
คันนี้ราคาห้าแสนหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าเท่านั้น
นะ
เรทผ่อนอยู่เท่ากันค่ะ เอฟ ซี เรทผ่อนอยู่เท่ากันนะคะพี่โอ๊ตให้ลูกค้ารีบโทรเข้ามาเลยนะ
เก้าพันกว่า
โอ้โห
นี่ให้ดูเลยเราเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเลย
ค่ะนะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพ
ค่ะพี่โอ๊ต
รายละเอียดที่เห็นนี่คือเดิมๆนะหรือบางคนนะ
ค่ะ
เห็นแบบเฮ้ยสีทำมาเปล่าบอกเลย
เออ
มาแบบนี้
มันมันมันเป็น
ไม่ต้องตกใจ
มันเขาชุบเบาะสีมาจากโรงงานอยู่แล้ว เป็นทุกคัน
เขามาสภาพนี้เลยนะรายละเอียดที่เห็นเนี่ยพวกหัวนงหัวน็อตอันนี้คือเดิมๆตัวรถไม่มีการชนหนักมาแน่นอน
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะพี่โอ๊ต
นะครับนี่เดิมๆรถเพิ่งเข้าร้านนะแผ่นกรองความร้อนอะไรต่างๆยังสภาพสวยสมบูรณ์นะฝากระโปรงนะครับขอบสันนะครับนี่
เครื่องเดิมหมด
เนี้ยบ
เนี้ยบ
นะ
แล้วน็อตเนี่ย
มีแต่คราบเลอะเท่านั้น
น็อตทุกคันเนี่ยจะไม่มีรอยแกะเลยคือหนูเช็คทุกคันแล้วพี่โอ๊ต
ครับ
แล้วสามคันเนี่ยจะจัด test เองหมดแล้ว
อื
อืม นี่แหละนี่แหละ
ม
เราก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้
ไม่น่าล่ะ น้ำเจ้านายบอกให้น้ำมันรถนาวาร่าไปไหนหมดจ๋ามเราไป test เนี่ย
test อะไร test ได้แค่ระยะทาง เออวนเข้าลงสามแล้วก็มาสาขาหนึ่งแค่นั้นเอง
อ๋อ นะก็เนี่ยพวกรายละเอียดก็ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ
นะ อ่า
แอล
ค่ะ
อี ดี กันชนด้านหน้าอันนี้ก็คือไม่มีรอยเบียดรอยครูดมา
ไม่มี
อันนี้คือเดิมๆครับ
ขนาดเดิมนะพี่โอ๊ต ถ้าล้างเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนคันนี้
อ่าแล้วก็ล้อแม็กนะครับลาย Black Edition นะขอบสิบแปดมาพร้อมยางโตโย่อันนี้เป็นยางโตโย่ปี
ค่ะ
ปีหนึ่งเก้าก็คือปีติดรถ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคันก็ไม่วิ่งแค่เอ้ยก็แค่วิ่งแค่หมื่นกว่าโลอ่ะพี่โอ๊ต
อืม อ่านะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยพวกยางคันนี้ในเรื่องยางคันนี้เราดูแลให้เพราะมันหลายปีแล้วนะรีบติดต่อเข้ามานะพวกปงพวกโปรอะไรเราก็ยังมีอยู่พวกเรทดอกเบี้ยไอ้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเราเท่าไหร่นะ
ใช่ไม่มีปัญหา ดอกเบี้ยเอาตรงๆเลยนะ ถ้าถ้าลูกค้าเครดิตดีๆนะ
อ่า
หรือว่าไม่มีเครดิต เราก็สามารถเอารถเนี่ยขึ้นรถโดนใจได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า
อ่า
ฟรีดาวน์นะคะ
ถือว่าถูกถือว่าถูก
เอฟซี นะอ่ะมาดูภายในคันสีแดงดำค่ะพี่โอ๊ต
นะมาดูกันนะครับ
นะ
เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กุญแจก็ได้เป็น keyless นะครับเป็น
ค่ะ
Push Start Engine
คือฟังก์ชันนี่เหมือนกันหมด แต่ลูกค้าด้วยความคุ้มค่าตรงที่ว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไม่ต้องดาวอ่ะ
อืม
เออ ไม่ต้องดาว
ออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ
ได้จอทัชสกรีนเหมือนกันเลยนะรายละเอียดเหมือนกันนะไมล์สี่หมื่นนะครับมากกว่าคันนั้นเล็กน้อยนะครับแต่การันตีว่าไมล์แท้นะครับ
ค่ะ
นาวาร่าของเรานี่ไมล์แท้ทุกคันไมล์น้อยอีกต่างหากนี่พวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ออโต้เบาะหนัง นั่งสบายมาก
คุ้ม ได้แอร์หลังเหมือนเดิม
นะ อ๋อและที่สำคัญลืมบอกไป
เออ หนูว่าจะถามอยู่ว่า
กระจกตัดแสง
ทำไมมันต้องขึ้นตัว เอ็น อี พี่เดี๋ยวอันนี้บอกข้อมูล
มันบอกทิศ
อ๋อ
อันนี้มันเป็น north east
อ๋อ เป็นบอกทิศเหรอ
เออมันบอกทิศเนี่ยทิศว่ารถเราหันหน้าไปทางไหนอยู่
ว่าต อ๋อ
อ่า
ล้ำนะ
นี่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 แล้วก็เป็นกระจกตัดแสงนะครับได้อ๋อได้ได้ไฟส่องแผนที่เป็น
ค่ะ
แอล อี ดี ด้วย
โอ้ล้ำนะ
เออนะ
เออ สวยๆนะคะ
นี่ดูรายละเอียดหน่อยนะครับ
รถยังไม่ได้เก็บงานเลยพี่ยังไม่ได้ทำมาเอามารีวิวเลย
รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เอามารีวิวเลย เราชอบรีวิวกันแบบดิบๆด้านหลังนั่งสบายไหม
ใช่ นั่งสบายแน่นอนนะคะ
แหมเดี๋ยวให้ช่างภาพดูหน่อย
เพราะว่า เนี่ย กว้างแล้วเบาะเนี่ยที่ที่เขาออกแบบมานะ เอฟ ซี นะ
นี่นี่นี่
อ่า เบาะเขาออกแบบมาตรงนี้มันจะเป็นเบาะหนังให้ทำความสะอาดง่าย และตรงนี้ทำไมเขาทำเบาะผ้าทำไมไม่ให้หนังทั้งทั้งหมด เพราะว่าเขาใส่ใจรายละเอียดในการนั่งนานๆ เพราะว่าเขาเป็นรถที่สายบรรทุกแล้วเดินทางไกลได้
อ๋อ
นะ แล้วก็แอร์หลังเนี่ย ปรับแยกโซนเลยคนชอบหนาวคนชอบร้อนนะคะ ปรับความเย็นได้ตามอำเภอใจเลยพี่โอ๊ต
อ
headroom สูงไหมพี่
ืม เออ
สูงนะ หนูเสาสูงร้อยหกสิบห้านะขาก็ยังไม่ติดกับคอนโซลเอ้ยตรงเบาะคนนั่งข้างนะ
เออ
เนี่ยนั่งสามคนนั่งสี่คนได้สบายเลยนะ เอฟ ซี
เออมันมันกว้างนะ
นะคะ กว้างมาก
มันมันมันสมกับ เอ่อฉายาของเขาอะ King Cab
ค่ะ King Cab
เออ
ไม่ใช่ King Cab ตัวนี้สี่ประตู Double Cab
อันนี้สี่ประตู
อืมอันนี้มันเป็น Double Cab
เออโทษโทษจำผิดคัน
ค่ะเป็น <laughs> โอ้ยพี่โอ๊ตตื่นค่ะตื่น ตื่นค่ะ ลูกค้ารอดูอยู่
เอ้ยแต่กระบะไอ้ถ้าพูดถึงของนิสสันเนี่ยฉายาเขาไอ้ตัว cab ถ้าเป็นตัวตัว cab อะนาวาร่าก็ใหญ่นะ
ใหญ่เหมือนกัน
สมฉายา King Cab แล้วนี่เป็นสี่ประตูยิ่งกว้างเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
ดูดิ เมื่อกี้ระยะนั่งระยะระยะนั่งขับนะแต่นี่ดูกลางไปห้านิ้วยังเหลือเลยกว้างจริงนั่งสบาย
ขาเอ่อ ยังเหลือ นั่งจริง อ่า
นอนได้
นอนได้สบายเลย
นอนนอนตรงนี้ก็ได้นะนอนไป
โอ้ย นอนทรมานนะ
เฮ้ยมีที่วางแก้วน้ำนี่นี่นี่
มี มีนะคะมีอ่า
วางแก้วน้ำได้นี่ไม่ต้องไปวางนี้เดี๋ยววางนี้เลย
ตรงนี้วาง วางตรงนี้
อ๋อ
พับเก็บได้ด้วย
โอ้ยแอร์แอร์เย็นแอร์เย็น
แอร์เย็นนะ
นะ
สวยๆค่ะ อ่ะดูเดี๋ยวพี่โอ๊ตเดี๋ยวหนูให้น้องตากล้องเขาดูตรงน็อตนะคะ
อ่าฮะ
โครงสร้างเสา A เสา B น็อตนะคะ ฝาประตูแผงประตูเนี่ย
ไม่มีขยับเลย
นะคะ ไม่มีขยับไม่มีรอยถอดสีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานเนี่ยอยู่เดิมหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ อื
นะคะคุณภาพนะ
ม
เอฟ ซี รีบโทรเข้ามาหาพี่โอ๊ตโคสลารี่หรือพี่โอ๊ตคนดีคนเดิม
ใช่ ได้ติดต่อเข้ามาเลย
นะคะ กับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์โทรเข้ามาเลย
นะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันหน่อยว่าเป็นไงนะว่ามีร่องรอยการโดนการโดนมาไหม
อ่ะ ได้พี่พี่ พี่โอ๊ตหนูอยากให้ลูกค้ามาดูใต้แคสซีนิดนึง
อ่า
อ่ะใต้แคสซีเนี่ยหนูให้พี่แนะนำลูกค้าหน่อยว่าดูยังไงว่ารถมันไม่ทำมาอ่ะรถมันเดิมอ่ะ
อ่าถ้าความเดิมนี่เลย
อืม
ตามที่เห็นเลยมันไม่มีการตัดต่อมาอยู่แล้วแชสซีนี่ก็คือแชสซีเดิมๆนะเพราะว่าไม่มีร่องรอยของการพ่นอะไรเพิ่มเติม
อ่า อ่า
นะครับอันนี้คือเดิมๆเนี่ยพวกซุ้มล้อนะซุ้มล้อกระบะด้านท้ายนะฮะ คือรถที่เราเข้ามาจริงๆอ่ะถ้าจะบอกว่ารถเดิมดูยังไงดูรถที่เรารีวิวเนี่ยดูรถเดิมๆใช่เดิมจริง
เดิมจริง ยังไม่ได้สปา
ยังไม่ทำสปาเลย
<laughs> ยังไม่ได้เก็บงาน
บอกเลยว่ารถคันนี้มันไม่ได้ไปทำอะไรแล้วรถเดิมๆส่วนใหญ่นิสสันนาวาร่าที่เราเอาเข้ามานะจะเป็นรถสเปคเดิมโรงงานซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะพี่โอ๊ต
นะยิ่งเป็น Black Edition เนี่ยมายิ่งน้อยนะฮะนี่นี่นะครับมาดูไฟท้ายนะไฟท้ายทั้งสองข้างนี้ต้องบอกเลยว่าเดิม
อ่า อ่า เดิมค่ะพี่โอ๊ต
นะไฟท้ายเดิมฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมนะครับการันตีไม่มีชนหนัก
โอ้โหเดิมหมดเลย ค่ะ
นะ
ฉายาไอฝาท้ายพี่โอ๊ต
นี่สติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบ นะ
ตรงตรงฝาท้ายเนี่ยหนูชอบทำไมเขาถึงทำ
อ๋อนี่ไงการกระแทกฝาท้ายมาให้เวลาพาดของบรรทุกของจุดเด่นของตัว
ตูดเป็ด เขาเรียกว่าตูดเป็ด อ่า
Navara ที่เขาใส่ใจรายละเอียด
เวลา เออมันยาวๆเวลาเราขนของยาวๆเนาะมาไม่ให้มันโดนขูดมันต้องมี
เออ ใช่เขามีตรงนี้
การกระแทกด้วยสุดยอด
ใช่อันนี้เขามีมาให้แล้วก็เขาจะ
จริง
สามารถล็อกฝาท้ายได้
อ๋อ
นะอันนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับก็น่าใช้นะสำหรับคันนี้ราคาย้ำอีกทีหนึ่งนะคันนี้
ค่ะ คุ้ม ราคาอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่เท่าไหร่นะพี่โอ๊ตเมื่อกี้
คันนี้ไม่สี่หมื่น
ไม่สี่หมื่นอีกแล้ว
สี่ประตูออโต้
ปีสิบเก้าใช่ไหม
ใช่
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นโลไม่ไม่ถึงหมื่นโล
เออนะรถไม่น้อย
อ่า ไม่น้อยจริง
การตีเราไม่ได้มีการไปเขี่ยมงเขี่ยไม้อะไรอย่างนี้นะบอกเลยน่าใช้นะสีแดงนะ
ค่ะไม่ทำ อ่า
อ่ะผ่านไปสีดำกับสีแดงคราวนี้มาคันสีขาวกันบ้าง คันนี้ก็ปีหนึ่งเก้าเหมือนกัน
สิทธิ สิทธิพิเศษอะไรนะที่หนูพูดต้นคลิปเมื่อกี้
คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อปเหมือนกันนะปีหนึ่งเก้านะครับคันนี้ราคาหน้าป้าย
ค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะ เอฟ ซี
รับส่วนลดไปเลย
สองหมื่นบาท
เออเหลือ
บอกว่า
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
บอกว่าดู
มาจากเราสองคน
สองคนเอาไปเลยพี่โอ๊ตให้หมื่นหนึ่งหนูให้หมื่นหนึ่งเอาไปเลยสองหมื่น
อืม ซื้อซื้อกับเราสองคนเรามีส่วนลดให้
เอ
เออแถมน้ำมันให้อีกต่างหาก
อ เอาโห
เออ
เปนะคะ
เอาไปเลยน้ำมันเอาส่วนลดเอาน้ำมันบริการฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาษีพรบเอาไปให้
เอาจัดให้
นะอยากได้รถสไลด์เพิ่มเติมอีกไหมโทรมาคุยกัน
อ่า
นะอ่ะมาดูกันคันนี้
สวยๆเหมือนเดิม
เหมือนกันค่างวดผ่อนไม่ต่างกันเท่าไหร่ เก้าพัน ปลายๆ
ใช่ค่ะ
นะสำหรับคันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับทะเบียนสวยด้วยนะ
ค่ะ
เก้าห้าสามห้า
แต่ว่าอย่าลืมบอกพี่ถ้าเป็นทะเบียนต่างจังหวัด
เราต้องรับเข้าเป็นกรุงเทพ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าลูกค้าจะได้เป็นทะเบียนใหม่เลยนะ
อ่าเป็นเลขใหม่
แต่ใช่แต่ถ้าสนใจคันนี้พี่แคปทะเบียนอืมแล้วก็บอกว่าดูไลฟ์สดจ้าจ๋า
ก็จำทะเบียนนี้ไปก่อน
เอ้ยดู YouTube
อ่า
นะคะช่องเพชรยนต์กับจ้าจ๋าพี่โอ๊ตก็ request กันเข้ามามาเอาของดีๆนะกับจ้าจ๋าพี่โอ๊ตได้เลย
ครับ อ่า อ่าเรามาดูกันคันนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่งจะเข้ามาก่อนหน้าสองคันนี้ไม่เท่าไหร่ นะฮะรายละเอียดตัวรถก็คือเดิมๆอันนี้เหมือนจะปรับสภาพมาแล้วด้วย
ค่ะ ปรับแล้วคันนี้ปรับแล้วพี่โอ๊ต
อ่าปรับมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะไฟหน้าเดิมรายละเอียดล้อเลอะเหมือนกันไอ้คันนี้ได้ยาง
อ่ะ
ยางของเดตัน
อือหือ
ยางเดตันปีอะไรนะ
ยี่ห้อดังอยู่นะ
นี่นี่ยางยางหาปียางสิ
คันนี้ยางมาปีสองพันถ้าเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาก็จะจะเป็นปีสองพันยี่สิบประมาณนั้นพี่โอ๊ต
อ๋อ นะ
หนูดูในข้อมูลชีตแล้วนะคะคันนี้
ขนาดยางสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด
เออ
นะครับก็สวยๆเลยสีขาวก็ดูสะอาดสะอ้านตาดีสวยน่าใช้งานนะครับ
เปรียบเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นชัดๆก็เลยเลยก็ได้เนี่ยคือรถสปาแล้วนี่คือรถสปาแล้วกับรถไม่สปาเนี่ยมันจะชัดเจนขนาดนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ
เอฟ ซี
ครับ
นะคะก็คือถ้าลูกค้าได้เนี่ยก็คือเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพราะว่าเราจะมีการทำเก็บรายละเอียดให้ทำความสะอาดให้สปาภายนอกภายในให้เหมือนเดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะอ่าเนี่ยมาดูถ้ารถสปาแล้วสภาพจะเป็นอย่างนี้
นี่ โอ้ เอี่ยมอ่อง ฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไว้ให้
เออสตาร์ทเลยพี่โอ๊ตคันนี้ไม่เท่าไหร่นะ
หกหมื่น
หกหมื่น
ใช่
เออนะ
ไม้หกหมื่น
เออเครื่องดีเซลทั้งหมดนะเครื่อง
ไม้หกหมื่น
สองจุดห้า ดีเซลนะคะเนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเดิมๆเนี่ยนะ
สวยนะ
ค่ะ
สีขาวนะครับนี่ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ไมล์แค่หกหมื่นถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ละคันไมล์สามหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นยังน่าใช้งานอยู่
ค่ะ
นะครับวิ่งก็เฉลี่ยว่าประมาณ เก้าพัน ปลายหมื่นนิดๆนะ
ค่ะ
นี่ฟังเสียงเครื่องยนต์นะเดินนิ่งเงียบนะ
ค่ะ
สวยๆเลยเดี๋ยวพาไปดูภายใน
อ่า ไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวก่อนจะลงท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะให้พี่โอ๊ตแนะนำว่า ทำไมลูกค้าถึงต้องเอานิสสัน เผื่อลูกค้าคนบางคนเขาไม่เคยแบบว่าเล่นรถแบรนด์นี้ หนูอยากให้พี่โอ๊ตเนี่ยช่วยแนะนำลูกค้าด้วยว่าถ้าเขาอยากเปลี่ยนใจมาเล่นนิสสันนาวาร่าเนี่ยนะเขามีเหตุผลอะไรที่เขาอยากมาเล่นรถแบรนด์นี้
อืม ได้ได้ได้ นี่
ให้พี่โอ๊ตยกตัวอย่างให้ดู
นี่ นี่จอทัชสกรีนเหมือนกันเกียร์ออโต้ไมล์หกหมื่น
อ่า อันนี้คือ สปาแล้วสปาแล้ว
อืม
นะ สปาแล้วนะ
ไม่ช้ำเลยนะภายใน
สวยมาก
นะ
รถเดิมจริงๆเดิมจริง
ใช่รถเดิมรถเดิม
นะ เดิมมาก กล้องกล้องเนี่ย
แอร์เย็นด้วยนะ
อืม
นี่ขนาดเปิดไม่แรงนะ
อ่านี่
แอร์ไม่แรงนะ เนี่ยสภาพตามนี้เลยครับลูกค้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดรอยข่วน
น่าใช้ อ่า
นะอย่างที่บอกชอบสีไหนเลือกสีนั้น
ค่ะพี่โอ๊ต
ค่างงค่างวดไม่ต่างกันมากรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์จัดได้ยอดเต็มๆล้นๆเลยสำหรับนิสสันนาวาร่า
ไม่ต่างกัน ต่างกันหลักร้อยเท่านั้น แต่ละสีเนี่ยต่างกันหลักร้อยนะค่างวดนะคะ
เออ ถูกต้อง นะผมพี่ว่าคนมันถ้าคนถูกใจอ่ะปัจจัยอื่นมันก็ไม่มีผล
ใช่
นะ
อืม
นะน่าใช้นะครับโครงสร้างทั้งคัน
คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นขาวมุกนะพี่โอ๊ตไม่ใช่ขาวธรรมดา
อ่าครับใช่
จะจะเป็นขาวมุกนะ เอฟ ซี
นี่นี่แล้วก็ด้านท้ายมีตกแต่งตัวขอบคิ้วโครเมียมมาให้
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับนี่สวยๆเลยกันชนสีดำนะกันชนสีดำ
สวยนะ เออ อ่า นี่ liner
ฝาท้ายนี่การกระแทกท้ายนะครับจากโรงงานนิสสันเลยก็ไม่ค่อยน่าจะใช้งานเท่าไหร่เพราะไม่มีรอยบรรทุกบรรทุกอะไรหนักๆนะครับ
ค่ะ อืม ไม่มีรอยขีด รอยข่วน ไม่มีรอยแตก
เนี่ยฝาท้ายเนี่ยไม่มีเลย
รอยหัก สวยนะ
เนียนมือมาเลย
อือหือ
นะครับการตีครับรถทุกคันนะครับที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
ค่ะ อ่า
เกรด เอ ไม่มีการชนหนัก
ค่ะ
ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งครับจ้าจ๋าคันนี้
คันนี้นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ไม่หกหมื่นราคาจาก
ครับ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาส่วนลดน้องจ้าจ๋ากับพี่โอ๊ตไปเลย สองหมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
อือ
พี่โอ๊ตมานี่ก่อน มาแนะนำลูกค้าก่อนคนที่ดูคลิปเราวันนี้ เรายกทัพของนาวาร่าสามสี่มาให้เอฟ
ครับ
ซี ดูเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าลูกค้าบอกว่ารถคันนี้ ผมมองไว้แล้วจะมาซื้อที่เพชรยนต์
อ่า
แต่ว่าผมไม่รู้เลยว่ารถแบรนด์นาวาร่าผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่น ส่วนใหญ่ผมรู้แค่ ดีแม็ก โตโยต้า พี่มีจุดเด่นลักษณะสำคัญอะไรที่จะชูให้ลูกค้าเห็นว่าความคุ้มค่าเขาคืออะไร
อ่าต้องบอกเลยว่าแบรนด์นิสสันนะก็พวก คุณภาพรถ
ค่ะ
นะครับสมรรถนะเขาไม่ได้แตกต่างจากตัวยูซูหรือรีโวเลยหรือพวกโตโยต้ายูซูอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วที่สำคัญตัวจริงๆอ่ะรถพวกเนี้ยนะ
อืม
กลุ่มลูกค้าที่ สายบรรทุกหรือวิ่งทางไกลอ่ะ
จ้ะ ค่ะ
ต่างจังหวัดเขาชอบใช้กันนะนาวาร่า
ถูกต้องค่ะ
จริงๆต่างจังหวัดอ่ะโซนภาคอีสานอ่ะเขาชอบใช้นิสสันนาวาร่ากัน
ใช่ สารภาค ใช่พี่
เออ
จากจากสถิติที่จ้าจ๋าเคยขายมานะ ก็คือลูกค้าเขาชอบเพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้เน้นแบรนด์
ใช่ ใช่ครับแม่นแบรนด์
ผมเน้นความคุ้มค่าผ่อนถูก
อ่า ครับ
สมรรถนะครับ อย่างอื่นผมไม่สน
คืออย่างที่บอกเนี่ยตัว
อืม
Black Edition เนี่ย แค่เราก็เห็นใช่ไหมมีทั้งกล้องรอบคันนะมีชุดแต่งแต่งสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ลวดลายต่างๆเขาจัดออปชั่นให้เต็มเลยนะบอกเลยว่านิสสันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้นะสำหรับรถกระบะ
อ่า ค่ะ ใช่ แบรนด์ ใช่ราคาถูก
นะ ราคาถูกยอดจัดพวกยอดจัดอะไรเนี้ยไม่ราคาค่างวดไม่แตกต่างจากรีโวเท่าไหร่เลย
ถูกมาก ใช่ค่ะ
และแถมนะในรถปีเดียวกันสเปคที่สูงกว่านะราคานี้เรียกได้ว่าเบียดกับตัวรุ่นรองของแบรนด์หลักๆเลย
อืม อืม
น่าใช้น่าใช้
แต่ว่าออปชันให้มาเยอะ ให้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้าย
ให้มาเยอะ ถูกต้องถูกต้อง
กล้องขวา
ใช่
แอร์หน้า แอร์หลัง
เออ
ปุ่มเปิดประตู Smart Entry กระพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า
ให้ ล็อกฝาธงล็อกฝาท้ายก็ให้มา
โอ้โห
เขาเรียกว่าจัดเต็มคุ้มนะเนี่ยย้ำอีกทีนะคันสีดำเนี่ยห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทคันตรงกลางสีแดงนี่ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทส่วนคันนี้รับส่วนลด
ค่ะ ค่ะคุ้ม สามหมื่นเก้าพันบาท ห้าแสนหนึ่งหมื่น
สองหมื่น เหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแต่ราคาผ่อนอยู่ประมาณ
สองหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพัน
เก้าพันกว่าบาท
อ่าแค่นั้นเองถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาติดต่อเราสองคนเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ที่ด้านล่างนี้เลยหรือ
ค่ะ
จะเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมบริษัทมาหาเราสองคนก็ได้ยินดีเดี๋ยวพาเยี่ยมชมเลยบริษัทเราใหญ่โตโออ่างรถเพียดโมโหลามเริ่มเทิม
ยินดี ค่ะ ค่ะ มโหฬาร เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับ
ถ้าโทรเข้ามาไม่เห็นน้องจ้าจ๋า request น้องเซลได้เลยว่าจะคุยกับจ้าจ๋ากับพี่โอ๊ตเท่านั้น
ใช่
นะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe กดติดตาม
กดเข้าไป
กดเบอร์โทรเข้ามาด้วยนะคะวันนี้
อ่ากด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 เข้าไปกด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  อย่ากดเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ follow กดทีเดียวพอ
<laughs> ค่ะนะคะ วันนี้พี่โอ๊ตฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะคะ
ครับ
สนใจอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ
ครับผม
สำหรับเราสองคนวันนี้
ก็ขอตัว
ขอตัว ลาไปก่อน
ครับผม บ๊ายบาย
พี่โอ๊ตไม่อยากลง
<laughs>